คือจั่งแม่ร่างทรงเว้าไปแล้วนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตามตามนั้นเนาะ
ค่ะ
เอาลอตเตอรี่ปู่พาไปซื้อไปเนาะบ่แบ่งบ่แบ่ง
โอ๊ยให้
ครับมื้อนี้ช่องมหาเฮงม่วนชื่น ก็ได้เดินทางลงมาเบิ่งบรรยากาศครับ เอ่อมาตามข่าวแม่ร่างทรงหอมหวลครับ หรือว่าแม่ร่างทรงดอนปู่ตาเนาะ ก็มาเดินทางมา ว่าเพิ่นสิมีแนวทางอิหยังเกี่ยวกับตัวเลข อืมนำโชคนำชัยของเรา งวดสิมานี่เพิ่นสิจัดตัวใดให้เนาะ เพิ่นสิมีวิธีกรรมอิหยังต่างๆก็ มารับชมรับฟังเพิ่นนำกันเพิ่นสิว่าจั่งใดเพิ่นสิแถลงจั่งใด อ่าอันนี้ก็เป็น เพิ่นว่าเพิ่นก็ อาศัยช่อง YouTube ล่ะเพิ่นว่าประสานงานให้เนาะ เอ่อแอดมินก็ เดินทางมาหาเพิ่นครับ เอ่อต่างคนต่างอาศัยกันครับ ผู้เพิ่นก็อาศัยช่อง YouTube อืม ที่เข้ามาซอยสร้างเพิ่นเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อ เอ่อใครอยาก ร่วมสร้างนำเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเพิ่นสิมีงานใหญ่อยู่เพิ่นว่า ก็มารับชมรับฟังข่าวสารไปนำกันครับว่าเพิ่นสิให้มื้อใด แนวทางนี่เพิ่นสิ บอกมาตัวใดเนาะ ก็มาเบิ่งคร่าวๆรายละเอียดคร่าวๆเนาะ อ่าเอาไปตามนั้นครับชมรับฟังไปนำกัน สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังแรงใจส่องมาแห่งม่วนชื่นครับ อ่า กดติดตามไว้ครับกดติดตามไว้เพราะ อย่าพลาดเด็ดขาดครับ เพราะว่า ทุกการถ่ายทำมีช็อตเด็ดตลอดครับ อ่า เพราะว่าเราจะได้รู้ทันกว่าใครครับอืม มารับชมรับฟังนำกันครับ แนวทางเนาะ อ่าเอา
อืม
เอามื้อนี้ก็ได้เดินทางลงมาครับ อยู่บ้านแม่ร่างทรงหอมหวลเนาะบ้านนี้
อืม
แม่ร่างทรงหอมหวล เพิ่นสิมี แนวทางอิหยังบ่มีหมายกำหนดการอิหยัง ก็มาฟังเพิ่นเว้าครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใด เอ่อเพิ่นสิ มีทางแบบใดเฮ็ดแบบใดเพิ่นสิให้ปล่อยตัวเลขจั่งใดเนาะเออก็เป็นแนวทางความเชื่อเด้อครับ เด้อ เออฟังไว้ครับ เป็นแนวทางแค่นั้นครับ อืม เอาคุณแม่
ค่ะ คือมื้อวานนี้เนาะปู่เพิ่นก็สั่งแล้วล่ะค่ะ เพิ่นว่าวันที่ยี่สิบแปดว่าซั่น ยี่สิบแปดอั่น ก็สิได้เชิญปู่อัญเชิญปู่ขึ้นหอโรงก็ก็สิ
ยี่สิบแปดตุลาเฮา
ยี่สิบแปดตุลาเร็วๆนี้ล่ะ
เออมื้อมื้อวันพุธ
พุธหน้าบ่พี่
เป็น
พุธหน้า
วันพุธที่ยี่สิบแปด
วันพุธ เหลือจักมื้อคือมื้อนี้วันที่เท่าใดก็มื้อนี้วันที่ยี่สิบ
จังว่า
อาทิตย์หนึ่ง
แม่นบ่ เหลืออาทิตย์หนึ่ง
เหลืออีกอาทิตย์หนึ่ง
ขั้นว่า
อืม
มื้อนี้ก็วันละข้าง
ปู่ก็ว่าอัญเชิญปู่ขึ้นก่อนแล้วร่างเพิ่นสิมาทีหลังหั้นล่ะมันมันบ่ทันแล้วนะประมาณหกอาทิตย์นี่ล่ะค่ะ
อืมแม่น โอ้
หกถึงเจ็ดอาทิตย์นี่ล่ะจั่งสิแล้ว
ล่างเพิ่นสิแล้วหกถึงเจ็ดอาทิตย์ประมาณนี้เนาะ
จ้าเพราะว่าอั่นช่างเพิ่นก็นัดแบบนั้น ก็สิไปจ่ายเพิ่นก่อนครึ่งหนึ่งเพิ่นว่าถ้าเพิ่นลงรูปลงอิหยังแล้วเพิ่นปั้นนะ
ค่ะ
ก็ต้องเอาเงินไปจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนประมาณห้าหกหมื่นนี่ล่ะ
ครับ
ไปจ่ายก่อนก่อนพอ
อืม
แล้ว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 เขาจั่งสิมาเอาหมดนะ
อืม
เขาก็สิแห่มาว่าซั้นเขาว่า
โอ้เขาเจ้าก็เขาเจ้าสิแห่มาให้พร้อมอืม
จ้าเพิ่นจะมาส่งเลย
โอ
เราก็ได้จ่ายเพิ่นหมดในมวลนั้นล่ะค่ะ
้ อืม
วันที่วันที่ยี่สิบแปดนี้ก็สิมีพระเจ็ดรูป
มนต์พระ
มนต์พระเจ็ดรูป
จ้ะมนต์พระมนต์พระปู่ทำพะเนียงจ้ะแม่น
มาหอประทับเฮานี่บ่
ครับ
โอ้ มาทำพิธี
ปู่ทำพะเนียงจ้ะมาทำพิธีเปิดเนตร
ครับก็ทำ ก็ทำพิธี
โอ้ย
เปิดหยังนี่ล่ะปู่เพิ่นก็สั่งว่าให้เอาปู่ทำพะเนียงมา
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย
ขึ้นให้เด้อ
งานเข้าอีกแล้วเนาะ
แล้วก็ สิได้เลี้ยงพระช่วงเช้าค่ะผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญ
เอา
อืม
นำก็มาทำบุญตักบาตรนำก็มาแล้วก็
ครับผม
มีแนวเด็ดเด็ดอยู่ล่ะแหมปู่สิให้
เออ
อ๋อทำบุญตักบาตรตอนเช้าเนาะ
อยู่นั่นล่ะ ค่ะตอนเช้า
วันที่ยี่สิบแปด
ค่ะวันที่ยี่สิบ
ครับ
วันที่ยี่สิบแปดตอนเช้า
แปด
ใครอยากมาร่วมบุญนำ
อืม
ค่ะแล้วผู้ใดอยากมาเฮ็ดโรงทานนำก็ได้
เออให้ให้มีจิตศรัทธาอยากมาร่วม
วันที่ยี่สิบแปดค่ะท่านผู้ชม
จ้า
เฮ็ดโรงทานก็เรียนเชิญได้
ก็สิเตรียมสถานที่เฮ็ดโรงทานนำค่ะผู้ใดอยากมาร่วมเฮ็ดโรงทานนำก็ได้เพราะว่าพอดีสันปู่เพิ่นฉันข้าวเรียบร้อยแล้วเปิดเนตรรึอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ปู่ว่าต้องมีกลองยาวอีกชุดหนึ่งละรำถวายเอามาถวายปู่
ครับผม อ่า อ่า โอ้ต้องมี
ปู่ตาน่ะค่ะ
โอ้หมายถึงว่า
หลังจากพระสันนิหารแล้ว
พระสันเสร็จเนาะ
อืมพระฉันเสร็จแล้ว
อืม
ก็สิมีลำถวายอยู่นี่บ่
แม
มี
แม่หอม
่นรำถวายอยู่นี่ล่ะอยู่หน้า
แม่น
หน้า
เออ
หน้าหอปู่อืมหน้าหอปู่นี่ล่ะ
หน้าหอประทับ
ลำกลองยาว
ครับ
รำกลองยาวปู่ก็สิฟ้อนอาญะอาญะคือเก่าตั่ว
โอ้เอาเอา
<laughs> แนวเพิ่นมักเนาะ
เออ คือจังเพิ่นเคยเฮ็ดล่ะติ
เออเออแล้วก็
เออเพิ่นฟ้อน
แล้วก็สิเข้าเข้าช่วงเอา
เออเพิ่นก็จั่งสิเข้า
อืม
เออเข้าช่วง
ทรงเพิ่นก็สิบ่ให้
อืม
อืม
โชคลูกหลานอยู่บ่เพิ่
โอ้
เนาะ
นว่า
สาธุเนาะ
ก็สิให้โชคให้ลาภลูกหลานตั่วเนาะบัดนี้
อืม อืม เอาเอา
อืม
ก็เลยว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นแต่ว่าวงดนตรีบ่ทันเอางวดหน้าเลาว่าเอา
ครับ
คือมีแต่กองยาวเนาะ
เอาตัวนี้ก่อนเอาแต่กลองยาว
เออ
อืม
ผู้ใดอยากมาม่วนมาชื่นนำก็มา
ครับผม
ที่แน่ๆหมายกำหนดการประทับร่างเพิ่นผู้สิผู้สิเทียมนี่จักโมงแม่หอมประมาณเนาะ
ประมาณหลังจากแต่ว่าเราระบุเวลาบ่ได้อันนี้เพราะว่าเทิงพระเนาะพระเพิ่นก็สิมาสวด
บ่ได้เนาะท่าเพิ่นเพิ่นสิมา
เออ
มาหยัง
อ๋อ
ส่วนสิแล้วได้นะ
เชิญขึ้นนะ
ก็สามโมงกว่าเนาะ
เนาะ
ก็สิระยะสามสี่โมงพู้นล่ะ
สามโมงกว่าพระเอ่อพระสันเขา
ถ้าผู้ใดอยากมาชมบรรยากาศเนาะ
เออฉันเขาแล้วส่วน
เออพระฉันข้าวเรียบร้อย
เออ
ส่วนทำพิธีแล้วก็สิสามโมงกว่า
เออเพิ่นก็สิหดศีลน้ำมงน้ำมนต์
นั่นล่ะเออนั่นล่ะ
ซั่วสิแล้วเนาะอันนี้เพิ่นกำหนดบ่ได้อันนี้
ผู้มาร่วมงานเออ
ค่ะ
ปู่เลาก็บ่ว่าหยังอันนี้คือคือให้มันแล้วพิธีเสร็จพิธีนี่ล่ะก็จั่งสิมีกลองยาว
ครับ
ของยาวต่ออีกเนาะ
มารำถวายเออ
หลัง
อืมของยาว
ปู่ก็สิมา
จาก
ต่ออีกก็
ทรงก่อนคือเก่า
อืม
สิช่วงบ่ายช่วงนั้นคือเก่านั่นล่ะ
เออพิธีสงฆ์เสร็จแล้วจั่งสิแม่นพิธี
กองยาว
กลองยาว
พิธีการ
ครับ
อืม
ของเราเนาะ
ดอนปู่ตานี่ก็ตามปู่สั่งล่ะค่ะจักมื้อใดเบิ่งก่อนคันเพิ่นสั่งก็สิได้ไปคือเก่าดอนปู่ตา
โอ้ต้องรอเพิ่น
อ๋อ
จ้าต้องรอปู่
ต้องรอปู่
อืมเออ
คันปู่บ่สั่งก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะเพราะว่าปู่ก็สั่งว่าเออวันที่ยี่สิบแปดมาขึ้นให้ปู่อยู่นี่มาอัญเชิญปู่ขึ้น
อืม
เออขึ้นหอขึ้นโฮง
ฮ้านขึ้นหอขึ้นโรงก่อนให้มันเป็นกิจลักษณะซะก่อนแล้วก็รูปเพิ่นจั่งสิมาทีหลัง
ครับ อืม
รูปปั้นเหมือนปู่ชีปะขาว
คือเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเนาะ
เออเลิกเอาใส่
ค่ะเอาฤกษ์เอาชัย
เออเอาฤกษ์
ก่อน
ก่อน
เอาชัยก่อน
แล้วเราก็จั่งมาแห่อีกให้ได้จัดอีก
ได้มือใช้มันดีแล้ว
ก็สิได้จัดอีกค่ะอีกรอบ
ครับผม
ค่ะหมายถึงว่าลูกเพิ่นมาแล้วเนาะบัดเนาะ
แม่นลูกเพิ่นมา
ก็สิมีงานอีก
จั่ง
มี
ก็มีงานก็สิ
บวงสรวงใหญ่
มี
บวงสรวง
งานใหญ่เด้บาด
งานใหญ่
เออโอ้
อา
บวงสรวงใหญ่
บวงสรวงใหญ่เลย
บวงสรวงใหญ่คือคือเต็มรูปแบบ
สาธุเด้อ ค่ะค่ะ
นั่นล่ะ
อืม
โอ้นี่
โอ้ ดอนปู่ตาก็ คันปู่สั่งก็สิได้ไปแม่นบ่ครับ
ค่ะคันปู่สั่งก็ได้ไปคือเก่า
อืม แต่บ่ทันได้ระบุเนาะ
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่นพักจักหน่อยซะก่อนเพิ่นว่าพักจักหน่อยแต่เพิ่นก็ให้ลูกให้หลานคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ครับผม อืม
ให้มาช่วยสร้างทำบุญนำกันเพิ่นว่า
อืม
เป็นสายบุญของปู่สาย
เป็นแนวทางเป็นแนวทางความเชื่อเด้อครับเด้อ
เพิ่นรู้จักหมดล่ะลูกหลานเอามาถวายผู้ใดผู้ใดจั่งซี้มันก็เป็นหลายหลายเนาะทั่วโลก
ครับ อืม ทั่วโลกครับ
รู้จักหมดแหม
เออทั่วโลกอีหลีว่ะ
มันไปทั่วโลกครับอันนี้
อยู่เกาหลีอยู่สเปนอยู่
ทั่วโลกอีหลีน่ะ
เอ่อ ลงปั๊บนี่
ฟินแลนด์จั่งซี้เขาเจ้า
รู้จักหมดครับ
บ่บ่แม่นอยู่ในภายประเทศเราเด้
โทรมาหมด
บ่แม่นเฮานั่งเว้ากันอยู่นี่ติไป
ทั่วโลก <laughs> เออ
เออ
เบิด
ไปทั่วโลก
ไปหมดเราเว้า
เออ
เพิ่นอยากยินดีกับเฮาเพิ่
อยู่นี่เออ
นั่นล่ะเออ
นอยากร่วมสร้างหาเพิ่นมีบุญนำ
อืม
ผู้ใดก็อยากทำบุญผู้
กันเนาะแม่
ครับ
ผู้ลางคนก็ว่าบ่มีโอกาสได้มากราบพระบ่มีโอกาสได้ทำบุญพอดีเพิ่นก็เป็น
อืม
โชคโชคดี
สะพานบุญให้เนาะช่อง YouTube เพิ่นก็ดีหลายจั่งว่า
ครับผม
<coughs> โชคดีจังได้ร่วมสร้าง
เพิ่นก็นำมาเพิ่นก็โอ้ยจั่งแม่นเป็นบุญหลายอยาก
คุณขี้ปะขาวโอ้
อยากสร้างแต่ว่ามัน
อืม
ยอ่อนซ้อน
อยู่ต่างประเทศจั่งซี้นะเพิ่นบ่มีความสามารถสิมาได้เพิ่นก็ฝากมาโอนมานำบัญชีจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ อืม อืม มันมาง่ายกว่าเนาะ
แต่เพิ่นดีใจตั่ว แม่น
ครับ
ผ่านบัญชีมาง่ายกว่าแทนที่สิเดินทาง
แม่น
คนอยากมาก็หลาย อยู่แถวเรานี่ก็ดาย
อืมผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็ยังบุกป่าฝ่าดงมาเนาะทาง
เอ้า ครับ
ทางบ้านก็แฮ่งบ่ดีทางแฮ่งจืดเนาะฝนตก
ปูนมันจะมาอีกเลยบอกคุณ
อืม
อั่นเอออยู่จังหวัดอุดรเนาะค่ะอยู่บ้านดอนภู
ครับ
บ้านดอนภูหมู่ที่สิบตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่ล่ะค่ะ
บ้านเลขที่เด้คนรอลุ้นอยู่นี่
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
อาช็อตเด็ดนี่
ชัดไหมท่านผู้ชม
ช็อตเด็ดบ่แน่เดะนี่
ชัด ชัดไหมท่านผู้ชมมีคนถาม
อ้าว
เอาอีกละเอาอีกละ
เขามาในคอมเมนต์อยู่ถาม
บ้านเลข
<laughs>
แม่หอมให้แน่ว่าซั่นบ้าน
ที่
เออ
เลขที่เอาใหม่สิคะบ้านเลขที่นี่
เออ เออ
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ค่ะบ้านเลขที่
เออ
อืม
อ่า เจ็ดศูนย์ หมู่สิบ
เออ
บ้านดอนภู
มีคนเม่นก็มาถามอยู่นี่แอดมินก็บ่ได้ถามจากปากเพิ่นจักเทื่อมื้อนี้ก็เลย
เออ ผู้ใดอยาก
ก็
ถือโอกาส
มา
ว่าสิได้อัญเชิญปู่ก็วันที่ยี่สิบแปดค่ะ
อ่า ที่แน่คือวันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดปู่ระบุว่าวันที่ยี่สิบแปดเด้อว่าซั่นล่ะ
มีพิธีกรรมเนาะ อยู่นี่
จ้า
อยู่หอประทับร่างทรง
อืม
อืม
ปู่
อืม
อ่า
ผู้ลางคนมันบ่รู้จักอยู่หอนี่ล่ะค่ะอยู่บ้านแม่ร่างทรงนี่ล่ะบ่แม่นดอนปู่ตาเพราะว่า
อยู่ อืม อืม อืม
งวดนี้เพิ่นสิปล่อยอยู่นี่ซะก่อนว่าซั่นว่า
ครับผม
อ่าหาได้ร่วมบุญนำกันหาได้โชคได้หมานนำกันนั่นล่ะ
โอ
ผู้มาก็ดีผู้บ่มาก็เบิ่งในช่อง
้
YouTube ก็เห็นคือเก่าหั้นล่ะ
เออ ปล่อยมาสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ยงวดนี้เด้อ
โอ้ยปู่เอ้ย
อ่า อ๋อ
ได้จัดแล้วก็
ที่แน่ๆคือวันที่ยี่สิบแปดนี่คือสิได้แม่น
คือเรียบร้อยหมด
เออคือพร้อม
จ้ะหมายถึงว่าสิได้
ค่ะ
คือพร้อม
บัดนี้เหลือแต่
พร้อมเลย
ปู่เพิ่นสิไป
อืม
เหล็กดัด
ฉันภัตตาหารอยู่พุ่นบ่
โอเค
ฉันอยู่นี่ก่อนค่ะ
ในบ้าน
โอ้ทำบุญทำทำบุญบ้าน
เพราะว่าพระมันหลายองค์ค่ะพระ
อ๋อค่ะค่ะ
พระเจ็ดองค์แต่ว่าเพิ่นฉันข้าวแล้วเพิ่นก็สิไปทำพิธีของเพิ่น
อืม อืม
เออเพิ่นเออเพิ่นทำทำทำพิธี
ล่ะปู่ ปู่ใหญ่ปู่ทำพะเนียงนั่นล่ะเพิ่นสิมา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นทำ
ครับผม
จัดการให้ดอกว่าซั้นเลาว่าบ่ยากดอก
พิธีให้ อัญเชิญให้
เด้อ โอ้
ปู่เลาก็ระบุเดะระบุว่าทำพะเนียงเด้อปู่ทำพะเนียงมาเปิดให้ว่าซั้นว่า
ปู่ ปู่นี่บ่ต้องห่วง เออ
ปู่ทำพะเนียงเด้อบ่ธรรมดาเดะว่าซั้น <laughs> ปู่เพิ่นอย่างรู้เนาะ
ๆครับแม่น ครับ มีช็อตเด็ดอยู่แล้วปู่มื้อนั้นก็ได้
อืม
แม่น
เออระวังไว้เลย
ปู่น่ะบ่ธรรมดาเดะบอก
ผมเออ
อ่า
เลขห่าเที่ยก็เป๊ะเดะปู่ก็ได้
เออ บ่ธรรมดา
มีแต่ลูก
แต่
ครับ
ศิษย์ลูกหาเพิ่นด้วยกัน
ก่อนเลาก็ แต่ก่อนเลาก็บอกเลขได้ยินบ่
อืม
อืม
แต่ก่อนเพิ่นบอกเลขยี่สิบเก้างวดพู้นเดะเลาบอกเลข
อืม
หลวงปู่ทำกันยัง
บอกถูกมาแต่ว่าก็สิแปรแหน่จักหน่อย
มีมี
ครับ
งวดหนึ่งเลาก็มา
ขืนมีโลกเนี่ยฮะนะขอบคุณเออ
เลาก็ว่าสิเป๊ะคุงวดก็บ่แม่น
อืม
คือหมายความว่าคือเพิ่นบอกคือจั่งซี้แหล้วบอกคือเพิ่นว่าล่ะมันก็บ่รวยพร้อมกันคือว่า
สาธุสาธุสาธุคือว่านะ
ค่ะ
ล่ะเนาะมันก็
แม่นโอ๊ยถูกรางวัลที่หนึ่งหมดประเทศก็บ่ไหวแล้วเว้ย
เออ
<laughs> บุญศีลทานคนมันก็บ่คือกันแม่นบ่ล่ะ
แล้วแต่ว่าจะเอาเงินใส่มาใจายถึงร่วมกันหมดทุกคน
<laughs> เออ
บุญศีลทานคนบ่คือกัน
เออมันต้องเปลี่ยนกันได้ไหมล่ะเออ
อืมมันว่า
เออเปลี่ยนกันได้ไหมรางวัลที่หนึ่งนี่
โอ
เพิ่นก็ให้ถูกอยู่ล่ะลูกหลานก็สิคอย
้
<laughs> อา
ให้ล่ะปู่ว่าก็สิ
ค่ะ
ครับ
ได้อยู่อาจสิบ่ได้พร้อมกันหมดซุคน
มื้อนี้งวดนี้บ่แน่เนาะอาจสิมา
มาก็สิ
อืมครับรอ
นั่นล่ะ
ผู้ได้น้อยได้หลายนี่ล่ะ
ลุ้นไว้ รอลุ้นเนาะ
นั่นล่ะ
อืมรอลุ้น
รอลุ้นเลย
ครับ
เบิ่ง
ลุ้นไปนำกันวันที่ยี่สิบแปดค่ะมีพิธีกรรมอยู่ที่หอประทับร่างทรงปู่เนาะ
ก็อา
อืม
ครับ
บ้านดอนภูเฮาเรียนเชิญผู้ที่อยากร่วมบุญนำคุณแม่ร่างทรงเพิ่นเนาะค่ะ
อืม อ่าใครอยากมาเฮ็ดโรงทาน
ใครอยากตั้งโรงทาน
แม่นอยากตั้งโรงทานเพิ่นก็สิจัดเฮ็ดเป็นซุ้มไว้ล่ะค่ะจัดเอาอิหยังก็เอานั้นมามากางแหม
อืม ครับ
เต้น
เต็นท์มากาง
มีเต็นท์พร้อมเนาะค่ะเนาะ
อืม
มี
ให้
มีเต็นท์
มีเต็นท์มา
บริการเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นมีเต็นท์
มีเต้น
เออ
กางแล้วก็ผู้ใดอยากว่าเอออยากสิเฮ็ดโรงทานก็โทรเข้ามาได้นะสิ
อืม อา
ค่ะ
ได้จัดสถานที่ไว้ให้
ติดต่อเพิ่นมาได้เนาะ
ครับ
ใครอยากติดต่ออยากเฮ็ดโรงทานอิหยังก็แจ้งจุดประสงค์ให้เพิ่น
เพราะว่ามันสิได้รู้จักว่ามีจักอั่น
อาอาเออ
คนที่มาจัดจั่งซี้นะคะ
เพื่อจะได้เตรียมสถาน
เออสิสิ
แม่น
ที่เพราะว่ามันก็เหลือเวลาบ่โดนเนาะอาทิตย์หนึ่ง
เออสิเตรียมสถานที่ไว้ถือ
บ่บ่โดน
เดี๋ยวอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวอืม
อัน
ฉลองบ้าน
หอใหม่เพิ่น
เออหอไม้เพิ่นเนาะ
ใหม่เพิ่นเด้หอใหม่
อา
หอประทับร่างเพิ่นใหม่
บ้านใหม่
อา
เนาะ
ปู่เนาะ
เพิ่นก็สิยาวโดดเติบอยู่ตัว
อืม
คุณแม่แซ่บเวอร์ก็สินำหน้า
เออ
อาช็อตเด็ดอะ
ตั่ว
เออคุณแม่
ช็อตเด็ด
อา
คุณแม่แซ่บเบอร์คุณแม่แซ่บเบอร์
เอาละเอาอยู่หน้าหน้าปูนแหล้ว
เพิ่นปูมาบอกหรือจั่งใด
ก็สิ
ก็
โอ
จักว่า
้
เดี๋ยวรับโทรศัพท์
เพิ่นมาบ่มาแหล้วเพิ่นก็สิ
ฮัลโหลค่ะ
คุณยายก็บ่เข้าใจคือกันนี่ก็
อืมอยากม่วนอยาก
ปาฏิหาริย์นี่
อยากม่วน
คุณยายฝันอีกไปครับมาอยู่หลาย
แม่นค่ะ
บ่ฝันแล้วเว้ากับเพิ่นเลยแหละเนาะ
คืนแล้วเด้อ
โอ
หือ
คัน้มีหยังเพิ่นก็สิเว้า
คุยเดียวต่อเดียวได้ดิ
เพิ่นก็ว่ามาเพิ่นก็บอกว่าปู่สิเฮ็ดอันนั้นอันนี้เด้อ
คะ
โอ
ให้บอกอีห้ล่าแหน่
ก็บ่รู้ปานใด
ครับ
ให้เอาหลวงปู่วัดมันบ้านมืดมา
โอ้ครับผม
อันฮอดบ่รู้จักว่าชื่อเพิ่นชื่อว่าจั่งใดคำพะเนียงอิหยังมื้อวานนี่
เอ อ ปู่พะเนียง
ปูพะเนียงค่ะ
ปู่พะเนียงนั่นล่ะ
ครับ
นึกว่าแม่นสิเป็นหมออันคันบ้านเราก็เอิ้นนั่นอ่าอิหยังล่ะ
จ้า
หมอธรรมบ่
มีเลข
เออหมอธรรมนึก
มีเลขบัญชี
อืม
ว่าแม่นหมอธรรม
แล้วบ่ค่ะ
ปู่หมอธรรมอั่นที่เพิ่นมา
อืม
อ๋อ
สวดอั่นอิหยังนั่นติก่อนน่ะบ่บ่ว่าซั้น
ค่ะ
อืม
ว่า เพิ่นสิเฮ็ดจัดการนี่ปู่ผู้นี้เพิ่นก็
จ้าแม่นค่ะ
อืม
คักคือกันว่าซั้นว่า
จ้า
ครับ
พ่อสิเอาผู้นี้พะนะ
กรุงไทยค่ะ
โอ้บอกกับคุณแม่ในร้านเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เอ้า เว้าอยู่นี่แหล้ว เพิ่นมี
แม่นค่ะ
ตี
หยังเพิ่น
แม่นค่ะ
ห้านี่
เพิ่นให้ถามเพิ่นให้นี่
ค่ะ
อืม
แบบสิเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้แหม ยายก็
ครับ อืม
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายอ
หุ่นหุ่นปั้น
อืม
ย่าง
หุ่น
ค่ะ
หุ่นรูปเหมือนปู่ค่ะปู่ชีปะขาว
บัดทีนี้คุณยายว่าจั่งใดน้อ คุณยายสิเมือบ้าน
อา
<laughs> ลาสิร้อยเมื่อบ้าน
อั่นปู่
ค่ะ
ให้ลูกเมือบ้านซะเปยังว่าซั้น ลูกได้เสื้อมาสองชุด
จ้า
อืม
บ่ต้องเมือดอก
ค่ะค่ะ
อืม
ว่าซั้นว่า
ค่ะ
เฮ็ดภารกิจให้มันแล้วก่อนเด้อลูกเด้อพะนะว่า
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะอยู่ทางไหนค่ะจังหวัดใดเนาะ
เพราะว่ามีหลายอย่างอยู่พะนะว่า
อืม
หลายแนวที่เราสิเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ให้มันเรียบร้อย
เพิ่นสั่ง
โอ้สุเขตจังหวัดเลย
อืม
มันเรียบร้อยก่อน
จ้า
อืม
ปรึกษาอีนางแหน่ เว้าบอกอีนางแหน่ว่าเฮ็ดหยังแหน่เลาก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อจ้า
โอ้ค่ะ
ให้ว่าเบิ่งแล้วนี่
อืม <chuckles>
โอ๊ย ตั้งแต่เว้าอยู่นี่ก็ขนหัวลุกอยู่เดะล่ะ
เออเว้าเลยบ่เข้าใจปานใดแต่ว่าแฟนก็จังหวัดเลยเดะล่ะ
ค่ะ มันต้องเจอเองเนาะแม่เนาะ
แม่มันต้องเจอกับผู้ใดจั่งสิเห็น
<chuckles> แม่นค่ะ บ่เลาเลาเว้าธรรมดาเลาบ่เคยเว้าเลยจักเทื่อเพราะว่าไทเลยบ่ได้อยู่นำกันถ้า
คุณยายว่าป๊าดบุญกุศลตัวนี้เป็นหยังจั่งคือสิคักสิแหน่แท้ คือสิคักแท้
จ้าถ้าถ้า
ได้มานั่งเว้านำเพิ่นนี่แต่ผู้อื่นอยากเห็นก็ยังยากเนาะ
ถ้าพี่ชายน้องชายเพิ่นมาอืม
อืม เขาเจ้าอยากมาก็หลายครับ
แม่อยากมาก็หลาย
อืมเขาเจ้าอยากมา
อืม
แต่ว่าแต่ผัด อั่น มหาเฮงมาเฮ็ดให้มื้อนั้นเด้อ เป็นบุญเป็นกุศลคัก
เลาก็อยู่นำกันนี่ล่ะเลาบ่ทันกลับค่ะ
แต่กี้คนบ่สามารถที่สิ
ดวงมันสิถึกกัน
เพิ่นก็
นี่แม่น
เนาะแม่เนาะ
กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ตอนนี้ช่อง YouTube เพิ่นมาสัมภาษณ์อยู่ <chuckles> ค่ะ
คนบ่สามารถที่ว่า เพิ่นอยู่หม้องใดไปจั่งใดมาก็เห็นแต่เพิ่นทรงแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ส่ำนั้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้คันมานี่สิเห็นตัวจริงเสียง
ค่ะ
ค่ะ
จริง มื้อ
จ้า
<laughs>
วานผู้หนึ่งมาเนาะ
จ้าสาธุสาธุเด้อให้มีโชค
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่สำบายเพิ่นเลยมา
มีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นบ่สบายบ่คะ
อั่น.